สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าพ่อยายกินอีกแล้วเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ก็ยำแมลงค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าบ่กินข้าวแลงเด้อค่ะเด้อยายกินสิกินส้มแทนค่ะพี่น้องค่ะหิวข้าวแต่ว่าบ่กินข้าวค่ะพี่น้องสิกินส้มแทนเด้อค่ะเด้อส้ม ส้มลูกแพรเด้อค่ะเด้อคล้ายๆหมากสีดาล่ะพี่น้องค่ะลูกแพรนะคะพี่น้องอืม กินกับส้มแทนแบบ คล้ายๆบักม่วงเด้อค่ะเด้อแต่ว่าก็บ่เปรี้ยวคือบักม่วงน่ะเป็นหวานๆมันเป็นมันๆน่ะพี่น้องค่ะเปรี้ยวนิดหน่อยค่ะ กินกับแจ่วปลาแดกเด้อค่ะเด้อนี่แจ่วปลาแดกเด้อเนี่ย อืม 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 แซ่บจ้ะพี่น้องจ้า ตุยเอาเลยเนาะค่ะเนาะ แซ่บ อืม หิวข้าวนะพี่น้อง ไม่กินข้าวหรอก อืม โอ้ย นี่แหละค่ะฝานเม็ดเปี้ยงสิล่ะเขาก็ตุยเอา เดี๋ยวเอาแก้วปลาแดกเอาใส่แตะน้ำเด้อค่ะเด้อบ่ได้ใส่ตอนมื้อนี้ แซ่บแซ่บเขาบอก ไม่ต้องกินข้าวแลงนะ กินอันนี้แทนเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ขาวๆน่ากินเลยจ้ะ กินแทนข้าวแลงเอา อืม เห็นบ่เนี่ย ปลาแดกข้างนั้นเนี่ยนะพี่น้อง อืม อืม แจ่วปลาร้า แจ่วปลาแดก อืม แซ่บคักจ้ะพี่น้องจ้า เมนูหยังก็ขาดปลาแดกบ่ได้เนาะ สุดยอดเลย อืม คำใหญ่ๆรส เดึกแล้วนะจ้ะเด้อเนี่ยจักทุ่มแล้วเบิ่งก่อน สองทุ่มครึ่งแล้วพี่น้องคะ หิวข้าวนอนบ่หลับ กินอันนี้แทนข้าวเอามันดึกแล้วเนาะ สองทุ่มแล้วไหม อืม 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 อืมแซ่บครับ อืม อืมแซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง ตัวแจ่วเผ็ด ใส่พริกหลายโพดพี่น้องจ๋าแดงยังครึ่งอยู่แจ่วพริกผงนะเห็นบ่น่ะ บ่เห็นหรอกเนาะ อืม เบิ่งให้สิ อืม เห็นบ่ อืม พริกหลายมันแดงเผ็ด โอ้ย น้ำมูกไหลแล้วพี่น้องคะเผ็ดแท้ของแท้เลยบัดนี้เนี่ยน้ำตาออกน้ำ อืม อืม พริกเผ็ดเผ็ดเขาบอก ให้น้ำพร้อมแล้ว อืม น้ำตาออกแล้วพี่น้องคะ อืม โอ้ย โอ้ยเผ็ด พริกผงมันเผ็ดเนาะพี่น้องเนาะเผ็ด อืม น้ำตาลพริกผง ปลาร้าน้ำปลา อืม แซ่บแซ่บมันเด้อจ้ะเด้อ ถ้าหิวนอนบ่หลับ ลูกแพร์จ้ะพี่น้องจ้ะ ลูกแพร์ มันบ่มีหมูม่วงจ้ะพี่น้องจ้ะเลยลูกแพร์แทน รสชาติคล้ายๆหมากซีดาเด้อจ้ะเด้อ คล้ายกันล่ะ คล้ายหมากซีดากรอบอะนะ อืม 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 น้ำตาออกน้ำ เผ็ด อืม กรอบครับ อืม อีกหน่อยหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ เผ็ดเผ็ดเผ็ดขาวจั๊วะ อืม น้ำตาออกน้ำเผ็ด อืม อืม ตุ้ยเลยค่ะไม่ใหญ่พี่น้องขาเนี่ยเห็นบ่ อืม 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 เห็นบ่ อืม อืม โอ้ยเผ็ด เผ็ดแล้วพี่น้องคะน้ำตาออกแล้ว อืม โอ้ยเผ็ด หิวข้าวนะพี่น้องคะแล้วบ่อยากกินข้าวยามมื้อแลงมันค่ำแล้วสองทุ่มกว่าสิเข้าสามทุ่มแล้ว อืม อิ่มคือข้าวคือกันค่ะพี่น้องคะ อืม โอ้ยเผ็ด อืม เผ็ดหลายค่ะพี่น้องค่ะ อืม อืม เผ็ดโพดเซาจ้ำแจ่วแล้วเผ็ดโพด เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อเผ็ดหลายสวัสดีจ้า